ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง รามสูร Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมมีสินค้าเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับผมเดี๋ยวมีตัวไหนบ้างนะครับเราจะมานำเสนอกันนะครับผมท่านไหนเข้ามาแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเวลามีคลิปใหม่เข้ามานะครับจะได้เห็นก่อนใครเพื่อนนะครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ก็ 0894064695 นะครับผมเบอร์ไลน์ ID ไลน์ก็เป็นเบอร์นี้เลยนะครับผม เป็นเบอร์เดียวเลยนะครับครับร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับผมอยู่ติดถนนใหญ่เลยครับนี่ครับไปมาสะดวกเลยนะครับผม เวทีตอนนี้ก็ยังอยู่นะครับผมท่านไหนสนใจนะครับเวทีนะครับผม 6,500 บาทนะครับสำหรับเวทีนะครับมีให้พร้อมเลยนะครับไม้อัด4แผ่นนะครับผมนี่ครับ ทั้งฉากลงฉากหลังนะครับธงชาติมีอะไรให้หมดมีให้หมดนะครับแล้วก็มีไฟหลังเวทีให้ด้วยนะครับ1ชุดนะครับนี่นะครับ 6,500 บาทนะครับผมเฉพาะท่านที่สะดวกมารับเองนะครับผมแล้วก็นี่ครับผมมีขาปรับระดับให้ด้วยนะครับผม6ตัวเด้อครับผม ครับผมทางร้านของเรานะครับผมไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกนะครับโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผม ครับผมวันนี้มีสินค้าตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวจะมาเริ่มกันเลยนะครับผมเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Power Amp นะครับ NP นะครับผม 5000B นะครับแต่ตัวนี้ไส้ในไม่ใช่ตัวเดิมแล้วนะครับผม ใช่ในไส้ในนะครับตัวนี้ ครับเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาแล้วนะครับใช้ขับ18นิ้วข้างละ2นะครับผมเป็น MOSFET นะครับ MOSFET เป็นเฟสดำนะครับเฟสดำข้างละ8ตัวนะครับ เฟสดำข้างละ8ตัวนะครับผม หม้อแปลงก็ไม่ใช่ของเดิมนะครับไม่ใช่ของเดิมเมื่อตัวนี้ลงใหม่หมดนะครับลูกค้าบอกว่าลงใหม่หมดนะครับไว้ขับนะครับ18นิ้วนะครับ ข้างละ3ดอกนะครับผมนี่ครับ นี่ครับใช้ขับตู้นี้มานะครับผมข้างละ3ดอกนะครับผม ส่วนราคาตู้เดี๋ยวผมจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้น่าจะยาวนะครับผมสินค้าค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับสภาพสวยๆนะครับผมใช้งานปกตินะครับทดสอบแล้วเรียบร้อยนะครับผมสินค้าทุกตัวนะครับผมจะทดสอบแล้วนะครับทดสอบก่อนนะครับทุกชิ้นนะครับผมก่อนที่จะมาลงขายนะครับผม เพราะฉะนั้น สบายใจได้ครับใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวไหนมีปัญหาตรงไหนก็จะแจ้งให้พี่น้องนะครับชาวเครื่องเสียงได้ทราบกันนะครับอย่างละเอียดนะครับผมร้านนี้ไม่มีจกตาอย่างแน่นอนนะครับ ครับผมตัวนี้นะครับผม เป็น Power Amp MOSFET นะครับผมเจ้าของเดิมใช้ขับ18นิ้วนะครับข้างละ3ดอกนะครับผม นี่ครับ ครับผมตัวนี้ทดลองแล้วก็นะครับเสียง ใช้ได้เลยนะครับผมถ้าสำหรับผมนะผมว่า ข้างละ2นี่อิ่มๆนะครับข้างละ2อิ่มๆนะครับนี่ครับเป็นเฟสดำนะครับเป็นเฟสดำนะครับไม่ใช่ไบโพล่าเด้อพี่น้อง นี่ครับ ครับผมตัวนี้นะครับเปิดราคาแบ่งปันนะครับผม ท่านไหน เอาไปใช้งานไว้ขับ18นิ้วนะครับ ราคา 2,900 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ ครับมีบางคนถามผมว่าโอ้ พี่ไปซื้อมาทำไมเครื่องเสียงแบบนี้นี่ ครับผมซื้อมาให้ใครขายเขาเลิกเล่นกันหมดแล้ว ครับผม ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าต้นทุนชีวิตของคนเราแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับครับผมของถูกนะครับท่านมีเงินน้อยครับท่านก็หาของถูกไว้ใช้งานนะครับผมรับงานก็ได้ไม่ต่างกันหรอกครับ ครับเชื่อผมเลยครับ ครับผมท่านจะใช้ชุดเครื่องเสียงเป็นแสนครับไปงานขาวดำท่านก็ได้ไม่เกิน 1,500 เหมือนกันนี่แหละครับ นะครับผมเพราะฉะนั้นวงการเดียวกันนะครับอย่าว่ากันเด้อพี่น้องครับ ผมรับซื้อนะครับทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบเก่าแบบใหม่ผมซื้อหมดนะครับขอแค่ราคาผมมาแบ่งปันให้พี่น้องชาวเครื่องเสียงได้นะครับ ผมซื้อหมดนะครับผมไม่เกี่ยงนะครับ ครับผม อันนี้ขอระบายนิดนึงนะครับผมไม่ได้ว่าใครเด้อ ถ้ากระทบท่านไหนก็ขออภัยด้วยนะครับผมนี่ครับ ต้องเข้าใจกันนิดนึงนะครับเนาะต้นทุนชีวิตของคนเราไม่เท่ากันนะครับ ครับแต่ก่อนก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ ไม่พูดมากครับพี่น้อง มาเริ่มมาเลยครับผมตัวนี้ 2,900 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับขับ18นิ้วเจ้าของเดิมขับ18อยู่ข้างละ3ดอกนะครับผมแต่ผมแนะนำนะครับถ้าเป็นโครงหล่อนะครับแนะนำข้างละ2ดอกนะครับตัวนี้ขับได้แน่นอนนะครับผมทดสอบแล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่ 2,900 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับต่อไปนะครับผมเป็น Power Amp อีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้เจ้าของเดิมแปลงมาแล้วนะครับผม volume ตัวนี้นะครับจะเป็น volume 2ชั้นนะครับ2ชั้นก็คือว่าจะสามารถเร่งทีเดียวนะครับออกทั้งซ้ายทั้งขวาได้ พร้อมกันแล้วก็เท่ากันเลยนะครับหรือท่านไหนจะเอาไปดัดแปลงนะครับก็ ครับผมตัวนี้ก็คุ้มนะครับหม้อแปลงใหญ่นะครับนี่ ครับหม้อแปลงใหญ่ๆเลยนะครับผมนี่ครับ นะครับทรานซิสเตอร์ก็มีทั้งสองฝั่งนะครับผม ข้างละ4คู่ข้างละ4ข้างละ2คู่นะครับข้างละ2คู่นะครับนี่ครับ ตัวนี้ขับเสียงกลางได้เนาะ12 15ข้างละ2นะครับตัวนี้ได้นะครับผมตัวนี้ใช้งานปกตินะครับนี่ครับหม้อแปลงใหญ่ๆนะครับท่านไหนหาครับเอาไปดัดแปลง นะครับลงกล่องใหม่หรือว่าใช้กล่องเดิมก็ยังใช้ได้ปกตินะครับผม ไม่มีตำหนิใดๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็คือ volume นะครับผมแนะนำคือ volume ตัวนี้นะครับผม เป็น volume 2ชั้นนะครับผมก็คือหมุนทีเดียวนะครับเสียงจะออกพร้อมกันทั้งสองข้างเลยนะครับผมเป็นสเตอริโอนะครับผมเป็นสเตอริโอเด้อสำหรับตัวนี้นะครับ ราคาแบ่งปันพี่น้องไปใช้งานนะครับ 1,900 บาทนะครับผม 1,900 บาทนะครับผม พร้อมส่งเลยทั่วไทยนะครับผมนี่ท่านใดหาอยู่นะครับ power amp ราคาถูกนะครับผมใช้งานได้นะครับรับงานได้ก็ 1,500 เหมือนกันแล้วพี่น้องครับผม ต่อไปครับผมต่อไปเป็น อีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นสำหรับ power amp รากหญ้านะครับรากหญ้าจริงๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ชมนะครับผมนี่ครับเป็นหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับหม้อแปลงค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับผมตัวนี้ก็ ทรานซิสเตอร์นะครับไบโพล่าก็จะเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับตัวนี้ข้างละ3คู่นะครับข้างละ3คู่นะครับใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้ ผมเปิดราคาเท่ากันไปเลยดีกว่าครับนี่ครับ 1,900 บาทนะครับผม 1,900 บาทพร้อมจัดส่งนะครับผมตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้เจ้าของใช้เป็นนี่ครับ จะเป็น volume 2ชั้นนะครับเป็น volume 2ชั้นคือเวลาเราเร่ง ก็คือไอเวลาเราเร่งทีเดียวนะครับก็จะออกทั้งซ้ายทั้งขวาพร้อมกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ใช้นะครับอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ใช้หรือว่า ถ้าไหนเป็นช่างก็เอาไปแยก เป็น volume 2ตัวได้นะครับผมตัวนี้ไม่ยากนะครับสำหรับท่านที่เป็นช่างอยู่แล้วนะครับผมใช้งานปกตินะครับสำหรับตัวนี้ ครับผม 1,900 บาทนะครับ 1,900 บาทนะครับราคาแบ่งปัน นะครับผมนี่ครับหรือท่านไหนมีไอเดียไปใส่กล่องใหม่นี่ก็แจมเลยครับผม ใช้งานปกติราคานี้นะครับไม่มีแน่นอนนะครับผมครับผม power ขับ18 นิ้ว 2,900 บาทนี่ หาที่ไหนไม่ได้ครับหาที่ไหนไม่ได้รับประกันเลยนะครับผมนี่ครับราคาแบ่งปันจริงๆนะครับผมผมรับซื้อทุกสภาพนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสภาพไหนครับเพราะว่าต้นทุนชีวิตของคนเรานะครับแต่ละคนไม่เท่ากันเนาะพี่น้องเนาะครับผมต่อไปนะผมเป็น Power Amp นะครับผม C Audio นะครับผมเป็นรุ่น RA 2001นะครับ RA 2001นะครับนี่ครับครับผมหม้อแปลงค่อนข้างใหญ่นะครับตัวนี้นี่ครับ ครับเจ้าของเดิมใช้ขับ18 นิ้วโครงปั๊มอยู่ข้างละ2นะครับและก็ขับกลางนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับข้างละ2ดอกนะครับผมกลางเป็นPS 15 นิ้วนะครับข้างละ2ดอกนะครับนี่ครับ ตัวนี้น่าจะเป็น MOSFET ไหมครับพี่น้อง MOSFET แล้วครับ ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยนะครับผมน่าจะเป็น MOSFET แล้วครับตัวนี้นี่ครับ ครับตัวนี้ผมทดสอบแล้วนะครับบอกเลยว่าเสียง ขับเสียงกลางนี่แบบ อย่างละเอียดเลยครับตัวนี้ใสกิ๊กนะครับเสียงกลางนี่ครับเสียงกลางละเอียดมากครับสำหรับตัวนี้นะครับท่านไหนหา Power Amp นะครับไว้ขับเสียงกลางนะครับเสียงดีๆเนียนๆนะครับตัวนี้นี่ผมรับประกันเลยครับเนียนจริงนะครับ ทดสอบผมยังติดใจเลยสำหรับ Power Amp ตัวนี้นะครับผม นี่ครับผมมีทั้งหมด2แท่นนะครับผมสภาพเดิมๆนะครับเดิมๆยังไม่เคยผ่านมือหมอนะครับนี่ครับสีสวยเลยนะครับผมมีทั้ง2แท่นนะครับ เป็น MOSFET นะครับนี่ครับ ครับสวยงามครับสำหรับ Power Amp C Audio นะครับ RA 2001นะครับผมตัวนี้นะครับผมเปิดราคานะครับแท่นละ 5,500 บาทนะครับผม 5,500 บาทนะครับผมราคาพร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับผม ต่อไปนะครับผมมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็น Power Amp นะครับ Wharfedale นะครับ Wharfedale นะครับ Wharfedale ตัวนี้เป็น Power Amp ของแบรนด์อังกฤษนะครับเป็นของแบรนด์อังกฤษนะครับท่านไหนหา Power Amp ที่ให้ รายละเอียดเสียงสูงๆนะครับผมตัวนี้นะครับเป็น Power Amp Class H นะครับเป็น Power Amp Class H นะครับผมเป็นของ Wharfedale นะครับผมเป็นรุ่น CPD นะครับ 3006นะครับผมตัวนี้เจ้าของเดิมใช้ขับ12 นิ้วโครงหล่ออยู่ข้างละ2นะครับ ตัวนี้เป็น Power Amp แบรนด์อังกฤษนะครับแบรนด์อังกฤษแท้ๆนะครับผมเป็นของนำเข้านะครับนี่ครับผมสภาพสวยๆนะครับ เข้าไปดูราคาใน ใน Google ใน Lazada ได้เลยครับตัวนี้ตอนนี้นะครับราคายัง 26,000 อยู่นะครับผม 26,900 บาทนี่นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับมือ2สภาพ มือหนึ่งนะครับมือ2สภาพมือหนึ่งนะครับเป็นแบรนด์นอกแท้ๆนะครับผมตัวนี้เปิดราคาแบ่งปันนะครับผม 16,500 บาทนะครับผม 16,500 บาทนะครับผมสำหรับท่านที่หา Power Amp นะครับที่ต้องการคุณภาพเสียงนะครับตัวนี้นะครับผมเจ้าของเดิมใช้อยู่ในห้องซ้อมดนตรีนะครับห้องซ้อมดนตรีนะครับตัวนี้ นี่ครับผมคุณภาพเสียงนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับสภาพสวยกิ๊กนะครับสวยกิ๊กใหม่เอี่ยมเลยนะครับผมสำหรับ Power Amp ตัวนี้นะครับผม Rafael นะครับ Pro นะครับเป็นรุ่น CPD 3006 นะครับผมตัวนี้สภาพใหม่เอี่ยมเดิมๆนะครับยังไม่เคยซ่อมนะครับสภาพสวยมากนะครับ ของใหม่ 26,000 นะครับผมมือ2 16,500 บาทนะครับผมนี่ครับ ครับของดีราคาถูกมาอีกแล้วครับผมต่อไปนะครับผมเป็น Equalizer นะครับ Equalizer Modify นะครับเป็นรุ่น 2231 นะครับ 2231 สภาพมือหนึ่งใหม่กิ๊บนะครับนี่ครับ ครับสภาพมือหนึ่งใหม่กิ๊บนะครับผมยังอาจจะไม่ทำความสะอาดไม่ 100% นะครับเพราะว่าของเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับของเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับนี่สำหรับตัวนี้นะครับนี่ครับ ท่านไหนหาอยู่เด้อตัวนี้นะครับ 1,000 นะครับ800 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับผมเป็น Equalizer สไลด์ยาวนะครับ Modify นะครับ2231นะครับผม 1,800 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับต่อไปนะครับผมเป็น cross 2ทางนะครับ cross 2ทางของ Beta T นะครับ cross 2ทาง Beta T นะครับตัวนี้นะครับเจ้าของเปลี่ยน หม้อแปลงมาแล้วนะครับเปลี่ยนหม้อแปลงมาแล้วนะครับผมด้านล่างนะครับ เปลี่ยนหม้อแปลงใหม่มานะครับแต่วงจรยังเป็นตัวเดิมนะครับ ยังเป็นตัวเดิมใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับตัวนี้ครับผมท่านไหนหาอยู่นะครับ cross นะครับ cross 2ทางนะครับผมใช้งานปกตินะครับผมตัวนี้ราคา900 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับสำหรับ cross 2ทาง Beta T นะครับผมต่อไปนะครับผมเป็น cross 3ทางนะครับเป็นของยี่ห้อ Modify นะครับ Modify เป็น รุ่นนะครับผม234 XS นะครับ234 XS นะครับสภาพใหม่เอี่ยมนะครับสภาพใหม่กิ๊กเลยนะครับสำหรับตัวนี้นี่ครับ นี่ครับสภาพใหม่กิ๊กนะครับผมท่านไหน หา cross 3ทางไว้ใช้งานนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นของ Modify นะครับผมหน้าสีขาวนะครับสีสวยเลยตัวนี้นะครับผมตัวนี้เปิดราคานะครับผม 1,200 บาทนะครับผมพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมสำหรับ cross 3ทาง Modify นะครับ 1,200 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับต่อไปนะครับเป็นปลั๊กไฟนะครับเป็นปลั๊กไฟของสาธิตนะครับสาธิตเป็นรุ่น MPD 802 นะครับผม MPD 802 นะครับตัวนี้ ครับผมเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังปลั๊กกันว่าเป็นยังไงนะครับผม สักครู่เด้อพี่น้องครับผมอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นี่ครับผมปลั๊กมีทั้งหมด กี่ช่อง 1 2 3 4 5 6 8 ช่องนะครับผมปลั๊ก8ช่องนะครับของสาธิตนะครับนี่ครับ ครับผมวัดโวลต์เป็นแบบเข็มนะครับวัดโวลต์เป็นแบบเข็มนะครับนี่ครับ เป็นแบบอนาล็อกนะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับผมขนาด 2U นะครับผม ราคานะครับผมราคา700 บาทนะครับผม700 บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผม ปลั๊กไฟสาธิตนะครับผม700 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับต่อไปนะครับผมต่อไปเป็นไมค์ลอยนะครับผมไมค์ลอยตัวนี้นะครับเป็นยี่ห้อ อะไรเนาะพี่น้องเลยผมเพิ่งอ่านบอกเนาะครับ นี่ครับ นะครับตามนี้เด้อครับ ถ้าจะอ่านกลัวอ่านผิดนะครับ <laughs> ไม่ว่ากันเด้อครับภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่นะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นคลื่น ตัวนี้คลื่น600กว่านะครับ600กว่านะครับเป็นคลื่นที่ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมนี่ครับ ใช้งานปกติทั้ง2ตัวเสียงดีนะครับสำหรับไมค์ตัวนี้นะครับผมสามารถ ปรับจูนคลื่นได้นะครับผมตัวนี้ ราคานะครับผม 1,500 บาทนะครับผมพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมตัวนี้นะครับผมหาแค่สายนะครับ หาแค่สายนะครับพ่วงนะครับเพื่อที่จะใช้ เสาด้านหน้าได้นะครับผมตัวนี้ไม่มีมาให้นะครับสำหรับตัวแปลงนะครับผม นี่ครับผม 1,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับต่อไปนะครับต่อไปเป็น pre cross นะครับผม pre cross 3ทางนะครับ pre cross 3ทางยี่ห้อแอมเฟดนะครับยี่ห้อแอมเฟด ตัวนี้เจ้าของเดิมบอกว่าทำมา 5,500 นะครับทำมา 5,500 นะครับเป็นตัวท็อปของร้านนะครับบอกเลยว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปของร้านนะครับผมเป็น cross 3ทางนะครับของค่ายแอมเฟดนะครับผมเป็นตัวท็อปของในร้านเลยนะครับผมใช้งานปกติทุกช่องนะครับผม ตัวนี้เจ้าของเดิมซื้อมา 5,500 บาทนะครับผมวันนี้ ราคามือสองนะครับผม 2,500 บาทนะครับผมพร้อมจัดส่งให้เลยทั่วไทยนะครับผมท่านไหนหา pre cross แรงๆนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าจบนะครับผม เป็นตัวท็อปที่สุดนะครับของร้านนะครับ ต่อไปนะครับผมต่อไปเป็น power amp นะครับผม AJ นะครับเป็นรุ่น 3,000 VZ นะครับ 3,000 VZ ตัวนี้สภาพบอกเลยว่าใหม่เอี่ยมนะครับสภาพใหม่เอี่ยมเดิมๆนะครับยังไม่ผ่านมือหมอนะครับตัวนี้นะครับใช้งานปกติเลยนะครับสำหรับ power amp AJ นะครับ 3,000 VZ นะครับผมตัวนี้นะครับผมเปิดราคา 7,500 บาทนะครับผม 7,500 บาทนะครับท่านไหนหาอยู่ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับผมต่อไปนะครับเป็นไมค์ Shure นะครับ ตัวนี้เป็นไมค์ Shure นะครับ Shure แท้นะครับ นี่ครับเป็นไมค์ Shure แท้นะครับผมเป็นรุ่นSV X4 นะครับ SV X4 นะครับสำหรับตัวนี้นี่ครับ แท้มหาจักรนะครับผมแท้มหาจักรเลยนะครับตัวนี้นี่ครับ ขับใช้งานปกตินะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวผมดูคลื่นความถี่ให้นะครับ สักครู่เด้อพี่น้อง คลื่นความถี่ตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่เนาะ นี่ครับผมตัวนี้เป็นคลื่นความถี่ใหม่อยู่นะครับคลื่นความถี่ใหม่เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับนี่ครับ รองรับคลื่นตั้งแต่นะครับผม794ถึง806นะครับผมตัวนี้เป็นคลื่นใหม่เลยนะครับผมนี่แท้มหาจักรนะครับผมเป็นคลื่นใหม่นะครับผมแท้มหาจักรสภาพสีสวยนะครับสภาพสวยกิ๊กเลยนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่หาไมค์นะครับเสียงดีนะครับของแท้นะครับผมนี่ครับเป็นไมค์ Shure นะครับ นี่ครับ นี่ครับสีสวยเลยนะครับนี่ ครับผมท่านไหนหาอยู่เด้อตัวนี้ ตัวนี้นะครับเปิดราคานะครับผม 4,500 บาทนะครับผม 4,500 บาทนะครับนี่ครับ นี่ครับได้ครบเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูกล่องนะครับผมนี่ครับกล่องเป็นกล่องอย่างนี้นะครับผมนี่ครับ เป็นกระเป๋าอย่างดีนะครับเป็นกระเป๋าอย่างดีนะครับ นี่ครับ สภาพไมค์เยี่ยมนะครับผม 4,500 บาทนะครับผมสำหรับไมค์ Shure นะครับต่อไปนะครับเป็นไมค์ Shure อีก ตัวหนึ่งนะครับผมตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่ากว่านะครับรุ่นเก่ากว่าเป็นรุ่นPG X4 นะครับ PG X4 นะครับตัวนี้ก็เป็น Shure แท้เหมือนกันนะครับนี่ครับโลโก้นะครับโลโก้ Shure นะครับ โลโก้ Shure แท้นะครับผมตัวนี้นะครับนี่ครับ ท่านไหนหาอยู่เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมจะดูคลื่นให้นะครับว่าคลื่นความถี่ตัวนี้เท่าไหร่นะครับผม คลื่นความถี่ตัวนี้นะครับอยู่ที่524ถึง542นะครับผมคลื่นนี้ก็ถูกกฎหมายนะครับผมคลื่นนี้ ไม่ไปชนกับคลื่นใดนะครับผมสามารถใช้งานได้เลยนะครับผม ไม่ผิดกฎหมายนะครับสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นรุ่นเก่ากว่านะครับเป็นรุ่นเก่ากว่าเนาะ นี่ครับ นี่ครับ PG นี่ครับผม PG X4 นะครับผมนี่ครับสีสวยนะครับท่านไหนหาอยู่เด้อนี่ครับอุปกรณ์ครบนะครับผมมีตัวใหม่นะครับมีการกิ้งให้นะครับส่วนตัวนี้ไม่มีมานะครับไม่มีมาเด้อเดี๋ยวถ้าผมมีเหลือเศษนะครับเดี๋ยวผมเดินไปดูถ้ามีเดี๋ยวผมจะเอามาแถมให้นะครับสำหรับท่านที่ ต้องการไมค์ Shure นะครับผมนี่ครับตัวนี้นะครับเปิดราคาเดียวกันไปเลยครับผมท่านไหนสนใจตัวไหนก็ เลือกได้เลยครับราคาเดียวกันนะครับผม 4,500 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นมิกเซอร์กันบ้างครับผมมิกเซอร์ตัวนี้นะครับ เป็น Audio C หรือเปล่าครับนี่ครับ นี่ครับ Audio C นะครับเป็นรุ่น MP 1260นะครับ1260นะครับตัวนี้มีเอฟเฟกนะครับ มีเอฟเฟกเด้อสามารถใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับทดสอบแล้วนะครับผมก็ตามสภาพนะครับ ตัวนี้ปกติแล้วเป็น power mix นะครับผมแต่ว่าเสียงไม่ออกนะครับ เสียง power mix ไม่ออกนะครับผมก็ไม่ได้รื้อดูข้างในนะครับไม่รู้ว่า อุปกรณ์ข้างในจะครบหรือเปล่าแต่ว่าไอตัว mix เองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องไมค์ช่องอะไรทุกตัวนะครับสามารถใช้งานได้ปกติครับ Equalizer ก็ใช้งานได้นะครับผมทุกช่องนะครับใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับผมทดสอบแล้วเรียบร้อยนะครับผม ก็คือ ปุ่ม mute ก็จะมีข้อแข้งนิดหน่อยเดี๋ยวผมฉีดน้ำยาล้างให้นะครับฉีดน้ำยาล้างให้ก่อนส่งนะครับผมใช้ได้ปกติทุกช่องนะครับเอฟเฟกมีนะครับเอฟเฟกก็ใช้ได้ปกตินะครับเสียงออกปกติตรงนี้ เปิดราคาแบ่งปันนะครับแบ่งปันพี่น้องไปใช้นะครับครับท่านไหนเอาไปรับงานถูกๆนะครับ ตัวนี้เปิดราคาเบาๆนะครับผม 1,900 บาทนะครับ 1,900 บาทนะครับพร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับผม 1,900 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับสำหรับ mix นะครับ Audio C นะครับเป็นรุ่น MP 1260นะครับใช้งานปกติทุกช่องนะครับผม 1,900 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นไม Shure นะครับครับไม Shure เป็นรุ่นนะครับ ULXD4 นะครับ ULXD4 นะครับผมตัวนี้นะครับผมคลื่นความถี่นะครับคลื่นความถี่จะอยู่ที่นะครับผม740นะครับถึง 790เมกะเฮิรตซ์นะครับผมตัวนี้นะครับนี่ครับ ทดสอบแล้วเรียบร้อยนะครับผมใช้งานปกตินะครับเดี๋ยวให้ชมด้านหลังนะครับว่าเป็นยังไงนะครับนี่ครับ ครับผมนี่ครับด้านหลังนะครับผม ตัวนี้นะครับผม ไม่มีชุดย้ายเสามาให้นะครับผมไม่มีชุดย้ายเสามาให้เด้อแต่พวกเสาพวกอะไรมีให้ครบอยู่นะครับผม นี่ครับผมตัวนี้นะครับผมเปิดราคาแบ่งปันนะครับผม 2,500 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมต่อไปนะครับเป็น Power Amp นะครับของตระกูล SAE นะครับผมมีเข้ามาทั้งหมด 2 แท่นเด้อสำหรับ SAE นะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็น Power Amp นะครับ SAE นะครับเป็นรุ่น PXM 10X นะครับ PXM 10X ตัวนี้สภาพมือหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับผมนี่ครับสติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับ สติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมอีกตัวหนึ่งก็นี่ครับ สติกเกอร์ก็ยังไม่ขาดนะครับ ตัวนี้น่าจะ ถูนะครับ เวลายกเคลื่อนย้ายนะครับ ผมคิดว่านะนี่ครับนี่ครับสภาพเดิมๆทั้งสองตัวนะครับ ผมนี่ ครับนี่ครับ ครับตัวบนนี้รู้สึกว่าจะสวยเป็นพิเศษนะครับสำหรับ SAE 10X นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับนี่ครับ เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ ผมท่านไหนหาอยู่เด้อตัวนี้ ตัวนี้ใหม่เอี่ยมนะครับ ผมบอกเลยว่าซื้อมือสองได้ของมือหนึ่งแน่นอนนะครับสำหรับรุ่น SAE PXM 10X นะครับผมตัวนี้เปิดราคานะครับผม สำหรับ 10X นะครับผม 9,000 บาทนะครับผมพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผม PXM 10X นะครับ 9,000 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับต่อไปนะครับผมเป็น OM SAE นะครับผมรุ่นนี้เป็นหม้อแปลงนะครับผมเป็นรุ่น TX 5002นะครับตัวนี้ขับ 18 นิ้วได้ข้างละ4สบายๆเลยครับตัวนี้ แรงๆนะครับตัวนี้แรงมากนะครับสำหรับ Power Amp นะครับ SAE TX 5002นะครับผมมองเห็นไหมเนาะแดดเริ่มส่องแล้วครับพี่น้องเลยนี่ครับผมนี่ครับสภาพสีสวยนะครับตัวนี้ 18 นิ้วข้างละ4สบายนะครับผม ราคานะครับผม 12,500 บาทนะครับผม 12,500 บาทนะครับผมเป็นหม้อแปลงเด้อสำหรับตัวล่างสีขาวนะครับ ตัวบนเป็น switching นะครับผม นี่ครับท่านไหนหา Power Amp แรงๆนะครับไว้ครับ 18 นิ้วนะครับ ตัวนี้คงหล่อได้เลยนะครับผมข้างละ3ถึง4ดอกนะครับผม สุดท้ายแล้วครับผมสุดท้ายนะครับ สุดท้ายเป็นมิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์ยามาฮ่านะครับมิกเซอร์ยามาฮ่าเป็นรุ่น MG 124 CX นะครับ 124 CX นะครับตัวนี้ใช้งานปกติทุกช่องนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นยามาฮ่าแท้นะครับเป็นยามาฮ่าแท้100%นะครับผมนี่ครับ นี่ครับผมโลโก้นะครับผมนี่ครับ serial number นะครับ ท่านไหนสงสัยว่าตัวไหนแท้ไม่แท้นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผม ไม่หวงวิชานะครับผมและยินดีแนะนำทุกท่านนะครับผมนี่ครับตัวนี้แท้100%นะครับผมแท้100%นะครับมิกยามาฮ่านะครับผม MG 124 CX นะครับนี่ครับหม้อแปลงนะครับ ตัวนี้เปิดราคานะครับผม 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมวันนี้ก็คลิปค่อนข้างยาวนะครับคลิปค่อนข้างยาวนะครับขอจบ คลิปเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อครับผมท่านไหนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผม แล้วก็กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับผมสนใจสินค้าตัวไหนก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับส่วนสินค้าที่ขายไปแล้วนะครับก็จะมาคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ